วันนี้นะเราจะพาทุกท่านมาทำการ อัดก้นบ่อแบบ หล่อขึ้นมาเลยนะพี่น้องนะ โอเคเลย ทำตาม สองคู่เด้อบามีคู่นึง ตอนนี้จะให้บ่าวแม็กไม่หลอกลวงใครมาแกะนะครับผมเอามาแม็กจัดการดู เดี๋ยวมาดูกันครับข้างในมันจะเป็นยังไงนะ แต่ตรงนี้นะรู้สึกว่าจะมีรอยน้ำมันซึมออกนะมันเป็นรอยเหมือนรอยแมงนะพี่น้องนะ มันเป็นรอยแมงไม่รู้ว่ามันจะอัดน้ำอยู่หรือไม่นะแต่ว่ามันมีวิธีการ ปิดรูพวกนี้อยู่นะมันมีเทคนิควิธีการอยู่นะครับ เราใช้สิ่งนี้ในการป้าย เพื่อทำการอุดรอยรั่วของท่อซีเมนต์นะครับ ถามว่ามันคืออะไร ถามว่ามันคืออะไร นี่ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong อีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้ครับผมมีคนงาน มาหล่อช่วยนะพี่น้องนะ เสน่ห์ครับผมมีเสน่ห์กลับคืนมาแล้วครับผม กับเบาแม็กบหลอกลวงไผ่ <laughs> ตอนนี้ผมก็ ให้เขาทำการที่ หล่อเสาก่อนนะ วันนี้นะเราจะพาทุกท่านมาทำการ อัดก้นบ่อแบบ หล่อขึ้นมาเลยนะพี่น้องนะ แบบหล่อขึ้นมาเลยจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันฮะ นี่ครับแบบที่เราทำการ แกะไว้นะแต่ไม่มีฐานนะพี่น้องนะฐานไม่มีเลย เราจะเอาฐานมาวางไว้ตรงนี้นะ ถ้าเราจะอัดลักษณะนี้เราต้องมี พื้นที่นะครับผมเขาเรียกว่าอะไร พื้นที่เรียบๆนะพี่น้องนะ นี่ครับ อันดับแรกเราต้องทำการประกอบ ข้างก่อนนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผม นี่ครับหลังจากที่ทำการประกอบเสร็จนะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะข้างล่างแล้วก็ มีพื้นนะที่ทาน้ำมันไว้แล้วนะผม แบบเราก็ทาน้ำมันนะครับผมเราจะเทเป็นฝาก่อนนะพี่น้องนะเราจะหล่อขึ้นมาเลยนะครับ อ่ะมาแม็กเทลง เทเลย ตาม สองคู่เด้อบามีคู่นึง อ้าวเสียงไก่ใครนี่ <laughs> เดี๋ยวมีคู่นึงไป ก็มันจะเป็นลักษณะ การหล่อนะครับการหล่อบ่อขึ้นมาเลยนะไม่ได้เป็นการอัดก้นปกติแล้วการอัดก้นบ่อเราจะทำการ หล่อบ่อหล่อท่อให้มันเป็นท่อวงกลมให้มันเสร็จนะผมหล่อท่อให้วงกลมให้มันเสร็จ แม็ก ประมาณท่อหนึ่งแล้ว คู่หนึ่ง ก็หล่อท่อวงกลมให้มันเสร็จหลังจากนั้นเราก็ทำการเอาท่อมาวางไว้แล้วก็ทำการเทปูนอัดเหมือนคลิปที่ก่อนๆนะ
Okay.
อ่ะตอนนี้จะทำการหล่อขึ้นมาเลย นะครับ นี่2โอเค2หนาเกินไปแล้วมั้ง2 <laughs> ก็หลังจากที่ทำการ เทปูนเสร็จนะเราก็ทำการปาดเกลี่ยๆครับเกลี่ยๆให้มันเรียบๆเสมอนะพี่น้องนะ ไม่ต้องให้มันเรียบมากนะฮะเรียบมันเสมอให้มันได้ระดับกันนะครับ นี่ปูนเยอะผมก็เลยตักออกประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ อ่ะ ตัวต่อไปนะเราจะต้องทำการใส่ลวดนะพี่น้องนะ ลวดเราต้องทำการดัดอย่างนี้นะ ดัดเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ครับเพื่อที่จะเอาลงไปใน ท่อของเรานะครับผมลงไปอย่างนี้นะฮะ นี่ครับลงลักษณะนี้นะครับแล้วก็ทำการลงในลักษณะกากบาทนะพี่น้องนะ โอเคเดี๋ยวผมจัดก่อนนะครับ นี่ครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมหลังจากที่เราทำการ เอาลวดใส่นะลวดตัวนี้เราจะเป็นเหมือนตัว ค้ำนะค้ำยันนะครับเป็นตัวยึดเกาะของปูนนะครับผม ก็ พยายามตั้งให้มันตรงนะครับผม ส่วนตัวที่มันเลยออกมานี้เดี๋ยวเราจะมีวิธีทำอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับผม อ่ะเดี๋ยวรอให้มันแห้งสักพักก่อนนะครับผมเดี๋ยวทำการหล่อพวกท่อพวกอะไรเสร็จก่อนนะครับพวกเสาเสร็จก่อน แล้วจะทำการมา ทำขั้นตอนต่อไปนะครับผม ก็หลังจากที่ทำการหล่อทุกอย่างเสร็จนะครับมันก็จะเริ่ม แห้งแล้วนิดนึงมันก็พอจะตั้งแกนได้นะฮะทีนี้เราจะเอาแกนตัวนี้นะ เอาแกนของท่อนะมาตั้งใส่ข้างในนะครับแล้วก็ทำการหล่อขึ้นมาเลยนะครับมันจะเป็นท่ออัดก้นแบบหล่อสำเร็จนะครับผมเดี๋ยวมาดูครับผมอาแม็ก มายกคนละฟังเฮ็ดคือเก่าอ่ะ เฉลี่ยเด้อเดี๋ยวคนละค่อยๆว่างเฉลี่ยให้มันอยู่อันเกินกลาง เอาแหนมเบิ่งดีๆจับสองมือ นี่จับสองมือนี่ ตั้งลงตรงๆกลางๆกลางๆกลางๆ เฉลี่ย เฉลี่ย เฉลี่ยขอบให้มัน พอดี โอเค ได้ลักษณะนี้แล้ว ก็ทำการ เทปูนลงนะครับ ยายเด้อบางๆมาเลยรอบไปเลย นั่นแหละ เทปูนลงแล้วก็เอาเหล็กมาซ้อมนะทีนี้นะ ส่วนลวดตัวนี้นะเราค่อยเก็บทีหลังฮะใกล้จะเต็มแล้วค่อยๆเก็บนะครับ หลังจากที่เทเสร็จเหลือประมาณนี้นะแล้วก็พับลงอย่างนี้เลย นะครับพับให้มันอยู่ในขอบบ่า หักลง เนี่ยให้มันอยู่ในขอบบ่าแบบนี้ พับลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็ปูนมาเททับเลยครับทีนี้นะ เททับลงไปเลย นี่ครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะการหล่อ ท่ออัดก้นแบบ สำเร็จไปเลยแบบรวดเดียวนะไม่ต้องมาทำการ เทท่อแล้วก็มากัดอัดทีหลังนะครับ นี่ครับ มันโผล่ขึ้นมาทำไมเนี่ย <laughs> มันโผล่ขึ้นมาแล้วก็อัดลงนะ พับลงนะครับผม อัดลงไปเลยแต่ ปกติเราต้องพับ ตั้งแต่แรกเลยนะพี่น้องนะ ทีนี้มาดูข้างในนะพี่น้องนะ ข้างในนะมันจะเป็นลักษณะปูนยังไม่แห้งนะผมปกติมันต้องให้มันแห้งลงกว่านี้นะเพราะว่ามันจะ ปูนมันจะไม่ บี้ออกมานะผม นะครับข้างในก็ทำการปาดแต่งให้มันเรียบพอประมาณนะพี่น้องนะปาดแต่งพอเรียบพอประมาณแล้วก็ข้างนอกนะฮะก็ทำการ ยังไม่ปาดแต่งนะครับผมเพราะว่าปูนมันจะ ยุบลงไปนะฮะปูนจะยุบลงไปอยู่นะครับเราค่อยมาปาดแต่งตอนที่มันใกล้จะแห้งนะครับผม โอเคเดี๋ยวรอเวลาครับผมเดี๋ยวรอเวลาสัก10 นาทีนะฮะ10 ถึง 15 นาทีนะครับ ก็หลังจากที่ทำการ เทหล่อนะประมาณสัก10 ถึง 15 นาทีนะ ปูนก็เริ่มจะเซตตัวแล้วนะพี่น้อง นะครับผมปูนเริ่มจะเซตตัวแล้ว เราก็ทำการ แต่งข้างบนเลย แต่งข้างบนโดยการ แต่งท่อปาดท่อให้มันเรียบไปเลยนะครับผม แล้วก็ดูว่าเหล็กของเรามันโผล่ขึ้นมาไหม ถ้าโผล่ขึ้นมาแล้วก็แทงลงไปนะ ก็ มานี้นะครับ ข้างบนนี้ก็ต้องนี่โผล่มาแล้วเนี่ยเหล็ก ถ้าเหล็กโผล่มาแล้วก็ต้องกดลงนะพี่น้องนะ นี่ครับ แล้วก็แต่งไปเรื่อยครับผม ให้มันเรียบ เสร็จแล้วเราก็จะไปจัดแจงข้างล่าง ก็มาเจอกันในเช้าวันใหม่เลยนะพี่น้องนะ ก็เมื่อวานฝนตกนะครับผมฝนลินนะไม่ตกหรอก พอลินนะก็ไม่ได้แกะให้ทุกท่านได้ดูนะครับผมตอนนี้จะให้บ่าวแม็กไม่หลอกลวงใครมาแกะนะครับผมอ่ะมาแม็กจัดการดู เดี๋ยวมาดูกันครับข้างในมันจะเป็นยังไงนะ จะแกะออกได้หรือไม่นะครับผม นี่ครับชิ้นแรกออกแล้วกองพี่แม็ก กองพี่ละ เรามาดูลักษณะข้างในท่อนะพี่น้องนะ ท่อแบบนี้ข้อดีนะครับข้อดีก็คือ ง่ายต่อการขนส่งนะครับเพราะว่าอะไรถ้าเราอัดก้นนะครับผมถ้าเราอัดก้นแบบหล่อขึ้นมาเลยเนี่ย โอกาสที่มันจะเขาเรียกอะไร มันจะแยกออกจากกันเนี่ยน้อยนะ แต่ว่าเราหล่อพื้นเป็นแผ่นเดียวไปเลยนะครับ ถ้าปกติถ้าเราอัดก้นนะครับผมอัดก้นแบบ เราเทไอ ท่อมาแล้วนะเราเทท่อมาแล้วปุ๊บ เราเอามาอัดก้นปูนท่อเนี่ยมันแห้งแต่ปูนที่เทใหม่มันเป็นปูนใหม่ บริเวณรอยต่อมันจะไม่ค่อยติดกันเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่มีเหล็กยึดนะ ไม่มีเหล็กยึดนะครับ นี่ครับข้างในอันนี้มันจะข้อดีก็คือ เราเทเป็นฝาเหมือนฝาเนี่ยแบบนี้ นี่ผมก็เทฝาไว้แล้วนะตั้งแต่เมื่อวาน ถ้าเราเทฝาเป็นฝาแล้วก็ทำการเอาท่อแกนในมาลงแล้วก็หล่อขึ้นมาเลยนะครับก็จะได้เปรียบ ในเรื่องของการขนส่งแล้วก็การเก็บน้ำนะครับผมการเก็บน้ำมันก็เก็บได้ดีนะครับ การซึมมันก็จะมีน้อยนะครับผม เวลาเราขนส่ง เวลามาโดนกระแทก แบบว่ารถขี่ไปแล้วมันตกหลุมตกอะไรนะมันกระแทกขึ้นมามันก็จะ ไม่ทำให้ท่อมัน แตกนะก้นมันแตกหรือมันมีรอยแยกออกจากกันนะครับผม นี่ครับให้บ่าวแม็กไม่หลอกลวงใครแกะก่อนนะฮะ แกะให้มันเสร็จเลย เดี๋ยวเราจะ มาดูข้างในว่ามันเป็น ยังไงบ้างเราใส่น้ำได้ไหมเราจะลองใส่น้ำเลยนะ เขียวๆแบบนี้แหละครับผมเดี๋ยวเราจะใส่น้ำให้ดูเลยว่ามันจะเก็บน้ำอยู่หรือไม่นะครับ โอเคออกมาแล้วนะครับ มาดูข้างในนะพี่น้องนะเห็นไหมครับข้างใน นะครับอันนี้เป็นรอยของแม่แบบตัวไหนนะ มันเกาะอยู่ตรงนี้ แต่ตรงนี้นะรู้สึกว่าจะมีรอยน้ำมันซึมออกนะมันเป็นรอยเหมือนรอยแมงนะพี่น้องนะ มันเป็นรอยแมงไม่รู้ว่ามันจะอัดน้ำอยู่หรือไม่นะแต่ว่ามันมีวิธีการ ปิดรูพวกนี้อยู่นะมันมีเทคนิควิธีการอยู่นะครับ แต่เราต้องทดสอบดูก่อนว่ามันจะรั่วออกไหมตามรอยตามมดตามแมงพวกนี้นะแต่มันมีวิธีการปิดตามมดตามแมงพวกนี้นะ ถ้ามันรั่วเดี๋ยวผมจะมาปิดให้ดูนะครับ เราใส่น้ำเข้าไปแล้วนะประมาณท่วมบริเวณตามมดตามแมง นะครับการหล่อลักษณะนี้ข้อเสียนะ ข้อเสียของมันคือมันจะชอบมีตามดตาแมงบริเวณขอบล่างนะครับเพราะว่า ฐานนะมันจะวางอยู่บนปูนนะครับปูนที่ยังไม่แห้งนะครับ เวลาเราเทปูนลงไปปุ๊บ เวลาเราอัดซ้อมลงไปปูนมันจะน้ำปูนมันจะไหลออกมาบริเวณ รอยต่อระหว่าง ปูนกับแผ่นเหล็กตัวนี้นะแผ่นแกนตัวนี้นะ มันจะไหลออกมาข้างในเนี่ยไหลออกมาลักษณะนี้ มันจะไหลบี้ออกมาเหมือนตอนที่เทลงมานะทุกท่านได้เห็นแล้ว นะครับ มันก็ทำให้ น้ำปูนไหลออกมาหมดเหลือแต่หินครับข้างในมันก็เลยทำให้เกิดเป็นตามดตาแมง ดังนั้น ถ้าจะให้ดีนะถ้าจะหล่อแบบนี้นะครับผมก็ต้องให้ปูนข้างล่างตัวนี้นะแผ่นข้างล่างให้มันเซ็ตตัวให้มัน แห้งเกือบแห้งเลยแหละนะครับ มันจึงจะสามารถ เก็บน้ำปูนได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเช็คดูว่ามันรั่วตรงไหนนะครับ เนี่ยเจอแล้วรอยรั่ว ไหลออกมาเหมือนประปาแตกเลยพี่น้อง เห็นไหมมันเป็นตามดตาแมงแบบนี้แหละเป็นรอยแมงเลยนะแต่เรามีวิธีอุดนะครับผมมีวิธีปิดไม่ให้น้ำมันไหลซึมออกมาเลยอย่างเช่นท่อนี้นะเห็นไหม ตัวนี้ก็เป็นตามดตาแมงเหมือนกันนะ เนี่ย นี่คือใส่น้ำแล้วนะครับ นี่ครับใส่น้ำแล้ว เนี่ยไม่มีรอยรั่วเลยแต่เป็น แมงเหมือนกันนะครับไม่มีรอยรั่วเลยเห็นไหมนี่เปลี่ยนเป็นคราบรอยรั่วเก่านะครับ เห็นไหม เนี่ยแบบนี้เลยนะครับผม นะ ท่อมันอาจจะไม่สวยนะพี่น้องนะก็อาจจะไม่สวยเพราะว่าเราหล่อแบบ เป็นแผ่นขึ้นมา แต่ถ้าหล่อแบบไอ้สำเร็จเป็นท่อแล้วก็มาอัดก้นทีหลังท่อจะสวยนะครับ ท่อจะสวยแต่ว่ามีความเสี่ยงที่จะแผ่นข้างล่างนะครับมันจะแยกออกจากกันกับตัวท่อนะครับ ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันครับผม ต่อไปจะเป็นการอุดรอยรั่วนะฮะรอยตามมดตาแมงนะครับที่เกิดจาก การ หล่อขึ้นมานะผมเพราะว่าท่อพวกนี้มันไม่ 100% นะถ้าเก็บน้ำไม่ 100% เราต้องมีเทคนิควิธีการเพื่อที่จะให้มันเก็บน้ำอุดน้ำอยู่นะครับผมโดยใช้ สิ่งนี้ครับ เห็นไหม สิ่งนี้ครับ สิ่งนี้ป้ายเข้าไป เราใช้สิ่งนี้ในการป้ายเพื่อทำการอุดรอยรั่วของท่อซีเมนต์นะครับ ถามว่ามันคืออะไร ถามว่ามันคืออะไร นี่ ปูนธรรมดาเนี่ยนะครับผมผงปูนนะฮะปูนที่แกะจากกระสอบ นะครับ อยู่ในบ่อปูนผมนั่นแหละอยู่ในถังปูนผมนะฮะมาทำอย่างนี้เลย นะนี่แค่นี้เองเทคนิคง่ายๆนะครับ โอเคครับผมหลังจากที่เราทำการ ป้ายปูนไว้แล้วนะป้ายปูนไว้แล้วนะตอนนี้ก็ปกติมันต้องปล่อยให้มันแห้งนะครับ แห้งสักประมาณ ครึ่งวันนะพี่น้องนะแล้วก็พรมน้ำเข้าไปนะตอนนี้ผมจะใช้วิธีการรวบรัดขั้นตอนเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นเลยนะ ก็จะอัดน้ำเข้าไปเลยนะพี่น้องนะเดี๋ยวมาดูกันครับผมว่ามันจะรั่วไหมนะ นี่ครับก็ใส่ประมาณครึ่งนึงแล้วนะ เนี่ยก็ท่วมบริเวณที่เราทำการ ทาปูนไว้นะที่จริงมันต้องให้มัน แห้งซะก่อนนะถึงจะอัดน้ำแต่ที่ผมรวบรัดตัดตอนให้ผมรวบรัดให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวมาดูกันครับว่า มันจะรั่วออกไหม นี่ครับ จุดที่เคยรั่วนะก็ไม่ออกแล้วนะฮะ โอเคครับผม ก็ส่วนมากนะผมจะให้ลูกค้าไปอัดเองนะครับผมไปอัดก้นเองนะครับ ก็เนื่องจากว่า ถ้าเราอัดก้นไปให้นะพี่น้องนะถ้าเป็นลักษณะเหมือนการหล่อท่อนะครับหล่อท่อแล้วก็มาอัดก้นทีหลังเนี่ย บริเวณก้นบ่อเนี่ยถ้าโดนกระแทกไปบ่อยมันจะเกิดเป็นรอยห่าง รอยแยกเหมือนรอยร้าวเนี่ยมันจะทำให้ เนื้อปูนไม่เกาะกันแล้วก็ทำให้น้ำมันซึมลงบริเวณรอยต่อนั้นนะครับผม ดังนั้นผมจะแนะนำให้ลูกค้านะฮะ ซื้อท่อไปแล้วก็ไปอัดเองนะพี่น้องนะเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราสามารถเอาไปวางไว้ตำแหน่งของมันนะฮะตำแหน่งของมันที่มันจะอยู่เลยนะแล้วก็ทำการเอากระสอบรองพื้น แล้วก็เอาท่อไปวางไว้นะฮะแล้วก็อัดก้นไปเลยนะฮะ เวลาอัดน้ำเข้าไปน้ำก็จะอยู่เพราะว่ามันไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนนะครับผม ก็ ประมาณนี้ครับผมเทคนิควิธีการต่างๆนะครับผมสำหรับ ใครที่สนใจนะฮะก็ประมาณนี้เลยนะฮะทำตามได้นะผมแต่ผมจะไม่ค่อยนิยมอัดให้ลูกค้านะผม <laughs> ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับใครที่สนใจในงานแบบนี้ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ